มันเป็นยังไงเนี่ยอาจารย์
นี่ มันปวดลงมานี่ คือว่าสิย่างไรเอาได้บ่นี่ไหมจังได๋มาเย็ดเย็ดเย็ดปวดขึ้นไหม
หรือผู้ใดหูจักคลินิกดีนะฮะหรือโรงพยาบาลดีนะครับ แนะนำเลยเด้อครับเด้อ
ที่สุด มีพบ มีจาก คือเหตุบาปผมแท้ พอครับ พออยู่เทิงฟ้า สำบายดีบ่น้อ เจ้าสิฮู้บ่ ว่าลูกคนนี้ คิดฮอดพอแห้งแห้ง ผมมาฮอดเส้นชัยแล้วครับ พอฮู้บ่ว่า พอคือฮีโร่ของผม หวังว่า พอคงเห็นความสำเร็จของเลือดนักสู้ ลูกชายคนนี้ คือ ดี เอ็น เอ ของพอ พอครับ ผมคิดฮอดพอครับ
คิดฮอดพ่อสงกรานต์ครับ คิดฮอดพ่อผู้ก่อตั้ง คิดฮอดพ่อผู้ก่อสร้าง สายเลือดนักสู้ผู้นี้ สู้ต่อเป็นพ่อบ่มีครับ ลองเพลงนี้ให้พอฟังโดยตรงครับ สายเลือดนักสู้ ผู้บ่ยอมแพ้แม้ต้นทุนต่ำแต่เศร้าก็อดคำทำเพื่อครอบครัวอยู่สุขสบาย สู้แดดสู้ฝน เป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่ ลูกอยู่ดีกินดี ในทุกก้าวย่าง พอขีดเส้นทาง ให้ลูกบ่มีคำว่าครู ล้มลุกคุกคานานปี จนพอดฟังฝันหลักฐานยืนยันคนร่วมยินดี ยิ้มบ่เต็มที่ ยอดบ่มีพ่อร่วมดีใจ เป็นจังใด ลูกสายของเจ้าเก่งบ่ ดีเอ็นเอจากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่จนฮอดจุดหมาย แอบนอนห้องไห้ มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อบอกอยู่ ผู้เป็นทุกอย่างหวังแค่ลูกบ่ลำบาก ฮีโร่ที่ลูกหา เป็นพ่อเป็นหมอเป็นครู มาหอดมือนี้สิ่งที่ลูกเฮ็ดพ่อคงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่อฟังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ยามใดท่อ ดี เอ็น เอ ที่พอสุโตก่อน ยามใดขึ้นหอด สายเลือดนักสู้ผู้นี้ ยังยืนยันเจตาลม เพื่อสาวน้อยเพชรบ้านแพง ลูกชายคนนี้บ่ยอมแพ้ครับ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ ดี เอ็น เอ จากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่ จนฮอดจุดหมาย แอบนอนห้องไห้ มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อ บอกอยู่ ผู้เป็นทุกอย่าง หวังแค่ลูกบ่ลำบาก ฮีโร่ที่ลูกหา เป็นพ่อเป็นหมอเป็นครู มาหอดมือนี้ สิ่งที่ลูกเฮ็ดพ่อคงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่อฟังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ขึ้นหอดพอดี ขึ้นหอดทุกลมหายใจ ที่พอวางไว้ ลูกสายเหตุใด ละเดิน ลูกชายคนนี้เหตุใดเราพอครับ สี่สิบสอง ปีเต็มๆครับ ที่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ด้วยกันก็ตั้งของพอผมครับ กับผม ลมลบคุกข้าน จากมีเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ สู่มาหอด จนหอดเมื่อนี้ครับ ขอบคุณ แฟนคลับแฟนเพลง ขอบคุณทุกการต่อสู้ ผมอยากจะหอบเพลงนี้ถึงคนบนฟ้ากันแล้วกันครับ นั่นก็คือพอผมครับ ผมคิดว่าพอผมคงได้ยินเสียงที่ ผมเบา หวังผมหวังว่าพอผมคงเห็นสิ่งที่ผมทำในตอนนี้ครับ สิ่งที่ผมเมื่อย สิ่งที่ผมสู้ อดหลับอดนอนมากครับ ผมอยากจะขอรางวัล จากแฟนๆ นั่นก็คือ สิบเจ็ด กรกฎาคมเข้าร่วมหนังให้ผมดีๆใจนะครับ กับผลงานชิงปูแดงครับ นั่นคือภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ยี่สิบห้า ล้านบาทครับ กับหนังอีสาน ในการร่วมสร้างน้ำกันของเซียนนท์ เจ บี อีหลาองค์หญิงพ่อเอกแม่หน่อย เสียมหยองแล้วก็เฮเล่ครับรวมสร้างน้ำกัน สิบเจ็ด กรกฎาคมครับพอกันทุกโรงภาพยนตร์ ลูกไส้คนนี้คิดหอดพอครับ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ ดี เอ็น เอ จากพ่อ ส่งต่อ มาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่ จนฮอดจุดมา แอบนอนห้อง มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อ บ่อยู่
สายเลือดนักสู้ ดี เอ็น เอ ลูกไส้ลาพอสงกรานต์คนจนผู้ยิ่งใหญ่
อืมอืม
นี่
คิดฮอดพอผู้ก่อตั้งครับ <laughs>